สวัสดีครับวันนี้ อัปเดตอีกสักวัน อากาศเริ่มหนาวแล้ว บรรยากาศก็เริ่มครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตก ภายในโครงการนะครับ นี่คือบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว นะครับแถวนี้เลยแต่ก็ยังไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวพาดูยาวๆนะครับว่าทั้งหมดมีกี่หลัง เป็นสัดส่วนดีครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สิบห้าล้าน ระบบความปลอดภัยภายในบ้าน ครบครันนะครับ ด้านในกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ เป็นโครงการที่กำลังเริ่มก่อสร้างอยู่ เพิ่งมีลูกค้าเข้ามาโอนได้อยู่ประมาณสามหลังนะครับ ยังไม่มีผู้เข้าพักอาศัยเลย
สิบหก
โออาหรูหราครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านไหนที่แบบ ต้องการความเงียบเหงา ความเป็นส่วนตัว ก็เข้ามาชมได้นะครับ เดอะซิตี้พระรามสองพุทธบูชา โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ